อ่ะมาที่เรื่องราวของน้องเติ้ลนะฮะเด็กชายสิบขวบที่อำเภอพระยืนจังหวัด
ขอนแก่น
ขอนแก่นกันบ้างนะฮะหลังจากที่น้องป่วยเป็นโรคแปลกๆโรคหนึ่งก็คือเหงื่อออกเป็นเลือด
จ้ะ
น้องเติ้ลนะฮะเด็กชายกิตติศักดิ์เจริญอินเมื่อวานเรารายงานข่าวบอกว่าพ่อแม่ของน้องเนี่ยพาน้องไปที่โรงพยาบาลตอนเช้าแล้วโรงพยาบาลก็บอกว่าขอให้กลับไปก่อนเนื่องจากว่าไม่ได้มีการนัดหมายกันทำให้ห้องพักห้องว่างเนี่ยไม่มี
อืม จ้ะ
อ่ะเรารายงานไปตอนเช้าว่าห้องไม่ได้กลับบ้านไปตอนเย็นข่าวออกไป
ว่าไงว่าไง
โรงพยาบาลว่างทันทีเลยฮะ <laughs> ห้องห้องพักที่โรงโรงพยาบาลว่างทันทีเลยป้าจอย
เติ้ลก็เลยได้ตรวจ
ได
น้องเติ้ล้เขาเลยได้ตรวจ
ใช่ได้ตรวจนะฮะก็ได้รับการเปิดเผยจากผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีนครินทร์ที่จังหวัดขอนแก่นบอกว่าการที่น้องมีเหลือเหงื่อไหลออกที่บริเวณ
อ๋อแหม ค่ะ
ตามร่างกายต่างๆนี่นะฮะก็เอามาตรวจรักษากันได้ห้องพักแล้วและทีนี้เขาบอกว่าการตรวจรักษาเนี่ยจะต้องตัดชิ้นเนื้อของน้องไปตรวจรักษาแต่ว่าชิ้นเนื้อที่จะตรวจรักษาต้องเป็นชิ้นเนื้อในขณะที่เลือดกำลังออกนะ
อืม ไอ้ตัดตอนเลือดไหล
ใช่ ตัดตอนที่เลือดไหลมาแล้วปรากฏว่าตอนที่คุณแม่พาน้องมาเนี่ยสักพักหนึ่ง
ไหลไหม
น้องก็เลือดไหลมาแม่เลยรีบพยาบาลพยาบาลพยาบาลน้องน้องเหงื่อออกเป็นเลือดแล้วพยาบาลก็มาหมอก็มากันนะฮะก็ตัดชิ้นเนื้อบริเวณใต้เข่าขวาออกไปตรวจก่อนนะป้าจอยใช่
โอ้โอ้โอ้ เออ อืม เลาะไปเลาะออกไปนิดหน่อยเท่านั้นนะคะ
แล้วช่วงเวลาสักประมาณหกโมงสิบนาทีหกโมงเย็นนะฮะก็มีเลือดไหลออกที่ต้นแขนซ้าย
อืม ก็ตัดอีก
ใช่แล้วรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งก็จะมีเลือดไหลออกบริเวณใต้เข่าซ้ายแล้วก็บริเวณโหนกแก้มซ้ายแต่ว่าตัดเอาเฉพาะครั้งแรกไปก่อนป้าจอยเอาไปตรวจนะฮะ
ก็ตัดอีก อืม อืม
แล้วก็มีการนำตัวอย่างของเหงื่อของน้องเนี่ยไปตรวจด้วยไปตรวจสารประกอบของเหงื่อพบว่ามีเกลือแร่ปกติแต่ในส่วนของเลือดที่ปนมากับเหงื่อจะทราบผลในวันนี้ส่วนผลการตรวจชิ้นเนื้อที่ตัดไปเฉพาะจุดบริเวณใต้เข่าขวาจะรู้ผลภายในอีกเจ็ดวันนับจากนี้ไป
อ๋อเออเออ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีนครินทร์รองศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติจุระวุฒิพงศ์ท่านสันนิษฐานเบื้องต้นนะเค้ก
ฮะ
บอกว่ามันน่าจะเกิดจากเส้นเลือดบริเวณต่อมเหงื่อเนี่ยมันมีมากกว่าปกติก็เลยไหลปนออกมากับเหงื่ออาจจะมีภาวะเครียดประกอบมันก็เลยเป็นตัวกระตุ้นให้เลือดออกมากับเหงื่อแต่ว่าคุณหมอบอกแตกต่างจากทุกครั้งนะเพราะว่าอันนี้ไหลเป็นระยะระยะชั่วโมงนานๆค่อยมาทีนึงอย่างเงี้ย
อืม ครับ ใช่ หลังจากนี้ก็คงต้องรอผลวินิจฉัยนะฮะเพื่อจะได้ให้ตัวยาตรงกับสาเหตุประกอบกับโดยรวมน้องต้นก็ไม่ได้มีอาการผิดปกติทางร่างกายก็ยังวิ่งเล่นอะไรได้เหมือนเด็ก่ตามปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวสักพักก็จะให้กลับบ้านไปเดี๋ยวรอผลตรวจออกมาก็จะเรียกมาทราบผลกัน
อืม อืม ใช ค่ะ ขอบคุณคุณหมอนะคะที่มีเตียงว่างสำหรับน้องหลังจากที่ข่าวออกไปนะคะ
ใช่ฮะ
ก็ไม่ใช่ทุกเรื่องนะคะต้องเป็นข่าวแล้วถึงจะอำนวยความสะดวกได้นะ
ไม่แต่คุณหมอเขาบอกแล้วไงเขาบอกว่าตอนที่มาแล้วที่บอกเตียงไม่ว่างเนี่ยจริงๆแล้วคืออยากจะให้ห้องน้องเนี่ยอยู่ห้องที่คัดแยกพิเศษอะไรประมาณนี้ใช
ฮะ อ๋อเพื่อสังเกตอาการอ่ะ
่
เดี๋ยวเรารอตามดูว่าตกลงแล้วน้องเติ้ลเนี่ยมีภาวะอะไรกันแน่
ใช่ครับ
ถ้ามีความคืบหน้าก็จะกลับมารายงานเนาะ
อืม